วันนี้เวลา 15:20 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทอดพระเนตรการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ มูลนิธิอาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอ.สว.จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งออกหน่วยแพทย์พระราชทาน ร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและทันตกรรมแก่ประชาชน พร้อมทั้งออกหน่วยให้คำปรึกษาเรื่องการดูแลรักษาสัตว์เลี้ยงและการปศุสัตว์ ณ สมาคมชาวไร่อ้อย เขต 6 อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ในการนี้ทรงเยี่ยมประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จ พร้อมทั้งพระราชทานชุดของเล่นและสมุดวาดภาพระบายสี แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จากโรงเรียนบ้านไร่ โรงเรียนบ้านขมงหัก และโรงเรียนบ้านเทพนคร ซึ่งต่างปลื้มปีติเป็นล้นพ้น สำหรับการออกหน่วยแพทย์พระราชทานในวันนี้ มีประชาชนในพื้นที่เข้ารับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ทันตกรรม และแพทย์แผนไทย จำนวนทั้งสิ้น 735 คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคและอาการต่างๆ อาทิ โรคระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ โรคระบบประสาท และโรคผิวหนัง ส่วนด้านการบริการสัตว์เลี้ยง มีทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากโรงพยาบาลสัตว์ที่พิมาน และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ออกหน่วยให้คำปรึกษาเรื่องการดูแลรักษาสัตว์เลี้ยงและการปศุสัตว์ ซึ่งมีประชาชนมาขอรับคำปรึกษาและรับยาเวชภัณฑ์จำนวน 47 คน ต่อมาทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้า 9 คน พร้อมทั้งมีพระวินิจฉัยร่วมกับคณะแพทย์ เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ป่วยโรคต่างๆ ได้แก่ โรคภูมิแพ้ตนเอง โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ โรคมะเร็งเพดานอ่อน โรคมะเร็งโคนลิ้น โรคหัวใจ โรคพิการขาทั้งสองข้างแต่กำเนิด โรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายและมีก้อนที่ปอด และโรคผื่นชนิดเฉียบพลัน ซึ่งผู้ป่วยทั้ง 9 คนเป็นผู้ป่วยที่ยากไร้ และมีความต้องการความช่วยเหลือด้านการรักษาพยาบาลทางการแพทย์ จึงมีพระกรุณาธิคุณทรงรับผู้ป่วยทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อให้ได้รับการรักษากับแพทย์เฉพาะทางที่มีความชำนาญของโรคนั้นๆ พร้อมกับพระราชทานเงินสำหรับเป็นค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ทั้งนี้โปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นผู้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งตัวไปรับการรักษาต่อไป
เดี๋ยว หนูจะเอา คุณลุงไป รักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ แล้วก็ ค่าไม่มีค่ารักษา หนูจ่ายให้ แล้วก็ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นคน จัดรถให้ คนไข้ทุกคนที่เข้าไปโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อันนี้ช่วยเหลือค่ากินอยู่นะ
ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นักศึกษาชั้นปีที่ 2 ของหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ข้อมูลสุขภาพ คณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เฝ้า ถวายรายงานเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน ร่วมกับหน่วยแพทย์พอสว.จังหวัดกำแพงเพชร ต่อจากนั้นเสด็จเข้ายังห้องประชุมสมาคมชาวไร่อ้อย พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกราบทูลรายงานเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พอสว.จังหวัดกำแพงเพชรในปี 2562 ถึง 2563 ในการนี้พระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการและอนุกรรมการ เข็มพระนามาภิไธยย่อสว และโล่อาสาสมัคร แก่ผู้แทนกรรมการและอนุกรรมการจำนวนทั้งสิ้น 21 คนทั้งนี้ในปี 2562 สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้จังหวัดกำแพงเพชร เป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 62 ปัจจุบันมีแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพ อาสาสมัครสายต่างๆ รวม 2,934 คน โดยในปีนี้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกให้บริการประชาชนในพื้นที่จำนวน 6 ครั้งออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่เพื่อประชาชนด้อยโอกาสในเขตท้องถิ่นธุรกันดารจำนวน 2 อำเภอ ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว.เฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระกุศล และจัดกิจกรรมรณรงค์ฟันสะอาดเหงือกแข็งแรงจำนวน 26 โรงเรียน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทเกี่ยวกับการศึกษาและอาชีพที่หลากหลายของอาสาสมัครพอสว.จังหวัดกำแพงเพชรที่จัดตั้งใหม่จะเป็นการส่งเสริมให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น
ปริญญาแต่ละปริญญาไม่ว่าอะไรก็ตาม ต้องใช้ความอดทนมาก แล้วก็ ต้องทำงาน ให้ได้ดี ที่เล่าเรื่องปริญญา มันก็ไม่ตลกนะแต่ว่า อยากให้พอสวไม่ใช่ไปทำปริญญา4 อันนะ อยากให้พอสว เห็นว่าความหลากหลายที่ข้าพเจ้าปฏิบัติมาในชีวิต ก็ช่วยราษฎรได้มากทีเดียว เพราะฉะนั้นความหลากหลาย ของ เจ้าหน้าที่พอสว ก็น่าจะ เป็น ตัวที่ส่งเสริมให้พอสว ทำงานได้ดีขึ้น